ฝากไว้นะครับผม ฝาก FC ทุกท่านนะครับผม ขาดที่แม่ครูครับ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ สมจิตบ่อทองพร้อมแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองนะครับ แฟนเพลงทั่วประเทศเด้อ คอยเชียร์กันในกันแล้วกันครับผม
ค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับมาได้นำใจทีมงานแม่เตียงแม่หวกแม่แหลงนะคะ พร้อมกับแม่เลี้ยง
กำแพงเจ็ดชั้น อ้ายสิฝ่าฟันให้ถึงจุดหมาย ต่อให้ชีพสลายคำสุดท้ายก็คือเก่า เหมือนในอดีต ชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่าง บอกอ้ายนั้นเด้อเมียเก่า สิบอกปากเว้านำผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
ต่อดินต่อฟ้า อายสัญญาบ่ทิ่มน้องไว้ แต่เพราะเหตุไฉน ยามเห็นอายหัวใจจนจอ เรื่องใน อดีตสองคนเฮาเคยสร้างเคยก่อ
จนมา
มาฮอดชาตินี้หนอ สิขอสร้างบุญ เพื่อจะหนุน
น
สวดๆนะครับ เป็นผลงานขาดเสียงแม่คุณเลยนะครับ
ครับ ผลงานการอเรนจ์ดนตรีนะครับ โดยอาจารย์สัมฤทธิ์ ภักดี
ค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะ พร้อมกับเสียงปรบมือพร้อมกับอาจารย์สัมฤทธิ์นะคะ ภักดีศรีสุนทรหวังว่าจะ
ภักดีศรีธร เดี๋ยวนี้กำลังอเรนจ์ดนตรีให้น้ำตาหล่นบนที่นอนของ แม่เทพพนีศรีอีสานที่แม่ครูหอมหวนที่เป็นคนขับร้องในชุดรับช่วงต่อไปนะครับ
ค่ะ
น้ำตาหล่นบนที่นอนแล้วก็ติดตามด้วยวอนพี่มีรักเดียวของพันนีศรีอีสานอีกบ่โดนบ่นานครับ
รอติดตามด้วยค่ะเด้อทางช่องแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองนะคะ
แล้วก็ติดตามพลท่อง ยิ้มแล้วรวย
ครับ
แตงโมพารวย
นัชชาพาโชคนะคะพร้อมกับเสี่ยเอพารวยเขียนบักแอแช่แล้วรวยพร้อมกับน้องไอซ์พารวยนะคะ
14ไปบ่ครับ
ทีมงาน
เอาจะเพลงนี้กันแล้วกันตอนเป็นแต่งโตวอดีตรักกุหลาบแดงครับผม
อดีตรักกุหลาบแดงนะคะ
ไก่ผมสุภาพมา
เอาฟังไปเรื่อยๆเรื่องบ่เลือกง่ายนะคะมือนี้เมื่อมือค่ะ
6 ทุ่มหมดแล้ว
ท่านผู้ใดกลับง่ายแสดงว่างวดนี้บ่เข้านะคะบ่ได้ แต่ว่าคันผู้ใดเบิ่งเป็นเรื่องนี้สงสัยสิได้ทั้งบนทั้งล่าง
สาธุสาธุครับ
พ่อหามนี่ระวังนะพ่อหามหามกลับ
กลับ
เสียบุญมากของเรา
กลับได้ขาเดียว
ไปย่ำได้ได้เทละขาแต่ว่าหันนั่นกลับสิได้สองขาทั้งบนทั้งล่างงานกันเองมือนี้เด้อ
ครับผม เอาฟังเด้อพ่อฟังเด้อ
ขอบพระคุณไอ้บ่าวเสี่ยงอ๋องเขามามือนี้นะคะบ่าวเสี่ยงอ๋อง FM 96 นะคะพร้อมกับคุณแม่ แม่เอียงก่อนแม่
คุณแม่วันท่องครับผม
คุณแม่วันทองนะคะกิ๊กพอเนาะค่ะ บ่มีเมียได้มามันมีแต่กิ๊กทั้งนั้นนะคะ
มีแต่กีกครับมาวันนี้มีแต่กีก
พร้อมกับอาจารย์สมิธนะคะ
ครับอดีตรักกุหลาบแดงเป็นผลงานเพลงใหม่ครับของแม่ครู่หอมหวนครับอาจารย์สมจิตบัวทองครับผม ครับปีกข้างสายโหดเด้อหนาเพิ่นโหดโหด
ไม่บ่ดัง
เดือนกุมภา มาถึงแล้ว บ่ได้มีวิแวว คนคนนั้น ที่อายโซ กุหลาบแดงยังมันคง ยังคิดถึงข้างก่อนกี่ มาปีนี้ได้นั่งเสริม คิดถึงข้าวก่อนกี่ เขาเคยห่วมสัญญากัน ขึ้นไปถ่าย100 ล้านเด้อ น้องเปิ้ลนะครับ กุหลาบแดงคือพยาน ที่ฮักกัน บ่ไม้ มังแต่เป็นอย่าง
เอาเมื่อ
บอกเกิน โ
เฮ้
บอกกันวัดป่าบันมือและทีมงานเท่านั้น
มาม่วนนำกันเด้อบัดนี้เด้อ
อ่ะยาววันเมื่อ
อดีตที่เคยให้สัญญา เมื่อเดือนกุมภาวันวาเลนไทน์ บานดอกไม้ให้เธอปีกลาย วันนี้ทำไมน้องลืมสัญญา หรือเจ้าไปมีผู้ชายเดินควงหรือไม่ได้ห่วงผู้คอยอยู่ใกุหลาบแดงเหี่ยวเฉาคอยเจ้าคืนนาน 14 กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้น้องบอกเคยลืมสัญญากับพี่ใช่เอ๋ยใช่ตั้งแต่ปีกับพี่เคยมั่นรักหัวอยากอยู่รวมคนหักสัญญาอยู่หัวหน้านำกันบ่มีวันลืมยา 14 กุมภาอยากมาเมืองกาญ แต่ไม่ว่างงานคิดถึงคนไกล กุหลาบสีแดงอายให้แทนใจ น้องยังจำได้พี่ชายคนเดิม
ใจแค่เพิ่มกินฮอดความหลังปีกะยังอยู่กุหลาบแดงที่มอบให้สู่ผลนั้นบ่ลืม
ฝากถึงน้องบ่ลืมลงยังรักมั่นคงด้วยสัจจะวาจา
จะได้พบน้องนางอิทรา14 กุมภาน้องจ๋าอย่าลืม ไปอยู่เมืองกรุงสูงส่งหรือไปหลงแสงสีเมืองไกลไอ้คนนี้ยังคิดน้อยใจจะรู้มั้งไหมว่าใครออกรอง
ไอเอ๋ยอย่าจำคำมันเรารักกันด้วยกุหลาบสีแดงปีนี้ไออย่าคิดระแวงคิดถึงอย่างแห้งวันแห่งสองเรา เสียงคือเสาเป็นสีเงาเงาคำเบาป้อซืนใช่เอ๋ยใช่น้องสิกลับตะโพนปีหน้าพบกัน
ไอ้หวันหัวใจเสียจริงไม่มีผู้หญิงคนนั้นกลับมา เมื่อไรจะหวนกลับนา เมื่อไรจะหวนกลับนา14 กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้สิกลับไว้ไว้หูว่าไอ้ค่อยอยู่เป็นจังไดกะสิฮักมอมสู่คนนี้บ่ลืม
กุหลาบอายยังหักพันเดิมกุหลาบอายยังหักพันเดิมคิดถึงดอกนางไอคิดน้ำนางน้อง สีนางของ น้องคอยเจ้า
สวดๆนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณหลายๆเอากุหลาบแดงมอบให้คนรวยทุกๆท่าน
ผู้ใดสิรวยลูกมาเต้นน้ำกันเด้อกุหลาบแดงอีกผลงานก่อนล่ำหนึ่งเลยค่ะ
จะก่อนไหม ให้เบิดนี่สู่สิ่งทุกอย่างเด้อผู้ใดก็ให้รวยให้เป็นเศรษฐีทุกๆท่านก็แล้วกัน
ครับเป็นผลงานของอาจารย์สมจิตบัวทองนะครับกุหลาบแดงครับ
กุหลาบแดง กำลังอาน กำลังบานที่อาย สอง มอบให้แม่ชมโจ ดำรงความรักไว้ อย่าไล่ลางบาทาเจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อบัดยำไก่ เบิกอะไรให้นำชวน ส่งเชิญ อย่ารอ สา อาจารย์สำลีก็ฝากซิงเกิลใหม่บอกเมื่อนี้ 4 กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาบาง เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย ขอเสียงเศรษฐีแน่แล้ว
ฮอนอย่าฮอน เอวดีไว้คิด
ใจวันที่ 14 กุมภาพันธ์จำน้องชื่อชายเสดดอกไม้มาเวียง ต้นทางเราพบกันเคยเอาว่าต้นทางตั้งเรานังจำได้เออมาเริ่มก็นอนตาเธอเลยคิดพอวันนั้นแน่ใคร หัวใจหอบไปมากุหลาบสีแดงอ่อนตั้งวาเลนไทน์ ดวงจิตของพี่สบาย ดวงจิตของพี่สบาย บ่ถึงกระต่ายหมายฉันก็ยอม รอผู้ใดสิรอผู้ใดจะบ่ดองจำบนฟ้า กระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนา วันไหนจะลาจะหล่นลงเกินเด้ ที่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้ถึงความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ย ขอเจ้าจงฟัง วันไหนก็ช่างเจ้าจงคืนมา ขึ้นมาบ้านเฮือนสันบ่เก่า ก็เป็นเจ้าคนเจ้าอย่ารอ ให้คิดพ้อคนส่งแต่นัง ให้คิดพ้อคนส่งแต่นัง ขนาดจะหวังไม่ใช่ส่งคืนแต่น้อง ส่งคืนเด้อน้อง เดี๋ยวนักร้องท่านต่อไปเตรียมตัวไว้ จัด คุณเต้ก็ใช่จัดคิวเอา แต่ขออนุญาตไปแต่งตัวใหม่ก่อน ขอบคุณครับ ต่อไปนักร้องทุกคนต้องได้ร้องอยู่นี่เพลงปูเด้อซ้อมไว้
ครับต่อไปนะครับหลังจากแม่ครู่เฮาเพิ่นจะแต่งตัวยังมาขึ้นเวทีทีนึง
เอ๊ะ ผม เดี๋ยวไปแต่งตัวใหม่ก่อนชุดนี้มันเทียมโพดไหม
กับมีการประกวดแท้แน่นอนครับคือขาดสีแมงคูนะครับเพราะใจเย็นๆ
เดี๋ยว เอาก็
เสียตรง